สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องนี้กันนะครับว่าข้างในของเจ้ากลไกของแบบ power supply แบบ switching เป็นยังไงทำไมถึงสามารถย่อขนาดให้มันเล็กลงมาได้ แล้วข้างในของแบบหม้อแปลงแบบไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยข้างในมันเป็นยังไงทำไมมันถึงใหญ่ทำไมมันถึงหนักนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบนะครับ power supply ทั้ง2แบบที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันของเรานะครับเราอาจจะเคยเห็นมาแล้วบ้างกับอีกแบบนึงอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ก็มีนะครับแต่สำหรับบางคนที่ชอบเล่นของเล่นนะครับอาจจะเคยใช้นะครับก็คือ2แบบอย่างนี้นะครับแบบขวามือของเราที่ผมถือ อยู่ตอนนี้นะครับก็คือเป็นแบบ สวิทชิ่งนะครับก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นที่ชาร์จมือถือของเรานั่นเองนะครับทีนี้แบบซ้ายมือนะครับก็คือจะเป็นแบบหม้อแปลงธรรมดานะครับเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าธรรมดาซึ่งถ้าเราพูดถึงสเปคแล้วนะครับแบบขวามือนะครับมันเป็นแบบ fast charge นะครับซึ่งมีสเปคอยู่ที่แรงดัน 9 โวลต์แล้วก็กระแส 1.67 แอมป์นะครับทีนี้ถ้าเป็นแบบซ้ายมือแบบหม้อแปลงธรรมดานะครับจะมีแรงดันอยู่ที่ 8.4 โวลต์ส่วนกระแสนะครับไม่ถึง 1 แอมป์ด้วยซ้ำนะครับกระแสอยู่ที่หลัก2หลักมิลลิแอมป์ครับประมาณ 250 มิลลิแอมป์หรือว่า 1.25 แอมป์ซึ่งค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับทีนี้เราสงสัยแล้วป่ะครับว่าในเมื่อแรงดันของขวามือเนี่ยของขวามือของแบบชาร์จมือถือเนี่ยแรงดันมันมากกว่านะครับแล้วก็มีกระแสที่มากกว่าด้วยแล้วทำไมถึงมีขนาดที่มันเล็กกว่าเป็นเพราะอะไรในเมื่อฝั่งซ้ายมือเนี่ยแรงดันก็น้อยกระแสก็น้อยแล้วทำไมมันถึงหนักกว่าทำไมมันถึงใหญ่กว่าเป็นเพราะอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องนี้กันนะครับว่าข้างในของเจ้ากลไกของแบบ power supply แบบ switching เป็นยังไงทำไมถึงสามารถย่อขนาดให้มันเล็กลงมาได้นะครับแล้วข้างในของแบบหม้อแปลงแบบไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยข้างในมันเป็นยังไงทำไมมันถึงใหญ่ทำไมมันถึงหนักนะครับโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องนี้นะครับโอเคลุยกันเลยฮะ ครับก่อนอื่นเลยนะครับก็คือก่อนที่เราจะไปดูความแตกต่างนะครับเราก็มาทำความรู้จักกับคำว่า power supply กันก่อนนะครับว่ามันคืออะไรนะครับจริงๆแล้ว power supply นะครับก็คือหมายถึงอุปกรณ์นะครับที่ทำหน้าที่ลดแรงดันนะครับลดแรงดันจากไฟบ้านนะครับไฟแรงดันสูงเนี่ย220 โวลต์ให้เป็นไฟที่ขนาดตามที่เราต้องการได้นะครับทำไมเราต้องลดนะครับก็เหมือนที่ชาร์จมือถือของเรานี่แหละครับก็คือเราไม่สามารถที่จะเอาไฟ 220 โวลต์แบบนี้นะครับไฟ 220 โวลต์ไม่สามารถที่จะเอามาชาร์จมือถือโดยตรงได้เพราะว่ามันจะทำให้มือถือเราเนี่ยมันระเบิดได้นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่มือถือเราแค่ไหนครับแบตเตอรี่มือถือเราโดยทั่วไปเนี่ยจะอยู่ประมาณ 3.7 โวลต์นะครับประมาณแค่ 3.7 โวลต์เท่านั้นถือว่าน้อยมากๆนะครับแล้วถ้าเราเอาไฟหลัก100โวลต์เนี่ยมาชาร์จจะเกิดอะไรขึ้นครับก็คือ <laughs> ไปเกิดได้เลยฮะ <laughs> อันตรายมากๆนะครับ ทีนี้ก็เลยต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับในการแปลงนะครับ โดยเอาไฟ 220 โวลต์นะครับเข้ามาในนี้ แล้วก็ทำการแปลงนะครับออกมาเป็นไฟที่สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ 3.7 โวลต์ได้ ก็อาจจะไฟออกมาถ้าเป็นแบบไม่ใช่ fast charge ทั่วไปนะครับ ก็คือประมาณ 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์ประมาณ 5 โวลต์ออกมา หรือไม่ก็ถ้าเป็นแบบ fast charge นะครับ ก็จะอยู่ประมาณบางรุ่นก็จะเป็น 9 โวลต์นะครับ บางรุ่นก็จะเป็น 12 โวลต์นะครับ แล้วแต่ว่าโรงงานเขาจะผลิตยังไง แต่ไม่มีบางรุ่นที่ออกมาเป็น 220 โวลต์ออกมาไม่มี เพราะว่ามันจะทำให้มือถือเราระเบิดได้ แล้วก็อันตรายต่อเราด้วยนะครับ ทีนี้ ตัวนี้นะครับก็คือหลักๆก็คือเขาก็จะเรียกว่า power supply นะครับบางที่เขาจะเรียกว่า adapter นะครับ แต่ว่าความหมายจริงๆของมันก็คือ power supply นั่นเองนะครับ ก็คือตัวแปลงจากไฟ 220 โวลต์นะครับ ไฟบ้านหรือว่าไฟแรงดันสูงนะครับ ออกมาเป็นแรงดันที่มันต่ำลง เพื่อที่จะเอาไปใช้กับงานที่เราต้องการนะครับ ไม่จำเป็นต้องออกมาเป็น 5 โวลต์ ไม่จำเป็นต้องออกมาเป็น 12 โวลต์ แล้วแต่งานของเรานะครับ ว่าเราต้องการกี่โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปลงมันออกมานั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันครับ นี่คือวงจร power supply แบบหม้อแปลงธรรมดานะครับ หม้อแปลงไฟฟ้าธรรมดา ก็จะมีวงจรที่ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ ก็คือถ้าเราดูวงจรเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันมีอุปกรณ์แค่ไม่กี่อย่าง ก็คือจะมีหม้อแปลง แล้วก็มีตัวไดโอดนะครับ ตัวไดโอดเป็นแบบลักษณะของไดโอด bridge นะครับ 4 ตัว แล้วก็มีตัวคาปาซิสเตอร์นะครับอยู่ 1 ตัว แต่ละตัวก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันไป ทีนี้อันนี้ก็คือหม้อแปลงนะครับ ก็คือจะอยู่ประมาณตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นตัวไดโอด bridge นะครับ 4 ตัว แล้วก็มีคาปาซิสเตอร์อยู่ 1 ตัวนะครับ ที่อยู่ประมาณนี้ อันนี้คือวงจร power supply แบบหม้อแปลงนะครับ จะเห็นว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ ก็คือจะแปลงจากไฟ 220 ออกมาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะออกมาตามที่เราต้องการนะครับ สมมุติเราต้องการให้ไฟออกมาอยู่ที่ 12 โวลต์ เพื่อจะเอาไปชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์อะไรเงี้ย ก็เราก็จะใช้หม้อแปลงสเปคที่ output ออกมาเป็น 12 โวลต์ แล้วก็ทีนี้มันออกมายังเป็นไฟกระแสสลับอยู่ สัญญาณที่ออกมายังเป็นกระแสสลับอยู่นะครับนี่ยังเป็นกระแสสลับอยู่ปุ๊บ เราก็ต้องผ่านตัวไดโอด bridge นะครับเขาเรียกว่า bridge rectifier นะครับเป็นตัวกรอง bridge ทำให้ สัญญาณที่มันมีทั้งไฟลบ ไฟบวก ไฟลบ ไฟบวกเนี่ยออกมาเป็นแค่ไฟบวกอย่างเดียวนะครับ เพื่อจะได้เป็นแรงดันกระแสตรงนั่นเองนะครับ ทีนี้พอออกมาผ่านวงจร bridge ตัวนี้นะครับ สัญญาณก็จะออกมาเป็นแบบบวกบวกบวกอย่างเดียวละ จะไม่มีลบ แล้วก็ผ่านตัวคาปาซิสเตอร์นะครับ เพื่อให้แรงดันมันเรียบมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันออกมามันยังขึ้นลงอยู่ขึ้นลงขึ้นลง แต่เป็นบวกบวกบวกเราก็ต้องผ่านคาปาซิสเตอร์เพื่อกรองมันออกมาให้มันมีความเรียบมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับยิ่งมันเรียบมากนะครับ ถ้าเราเอา power supply ตัวนี้ไปต่อกับเครื่องเสียงนะครับ มันก็จะเงียบมากๆนะครับ มันจะสัญญาณมันจะดีมาก มันจะช่วงไหนที่มันเงียบ ช่วงไหนที่เราไม่ได้ใช้ เราไม่ได้เปิดเสียง มันก็จะเงียบเหมือนไม่ได้เปิดเครื่องเลย ถ้า ตัวสัญญาณตรงนี้มันเรียบมากๆนะครับแต่ถ้า power supply ของเรานะครับสัญญาณออกมาคือมันไม่เรียบครับก็คือเหมือนคาปาซิเตอร์ตัวนี้มันเริ่มเสื่อมแล้วเก็บประจุได้ไม่ค่อยดีละสัญญาณตรงนี้ไม่ค่อยเรียบถ้าเราเอาไปต่อกับเครื่องเสียงก็คือเสียงจะออกมามีเสียงสัญญาณรบกวนนะครับมีเสียงฮึมเสียงฮัมอะไรอย่างนี้ที่เราได้ยินกันก็หลักๆบางทีก็มาจากตัว power supply นี่แหละครับที่มันเริ่มเสื่อมสภาพนั่นเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือ power supply แบบทั่วไปเห็นว่ามันเป็นแบบไม่ได้ซับซ้อนมากโอเคเดี๋ยวเรามาดู power supply อีกแบบหนึ่งซึ่งมันเป็น switching นะครับไปดูว่ามันจะมีลักษณะยังไงมีความซับซ้อนแค่ไหนโอเคไปดูกันเลยฮะ อันนี้คือที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นวงจร power supply แบบ switching นะครับเราจะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนพอสมควรเลยนะครับซึ่งแตกต่างกับ วงจรที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับแตกต่างกันแบบมากๆเลยนี่ต่างกันไหมครับบางคนบอกว่าเอ้ยก็ไม่ต่างนะยังเหมือนกันนะยังเป็นขาวดำเหมือนเดิมก็ใช่ครับขาวดำยังเป็นขาวดำเหมือนเดิมแต่ว่าความซับซ้อนนะครับต่างกันมากนะครับแต่ถามว่าอันไหนใหญ่กว่าถ้าเป็นอุปกรณ์ตัวจริงอันไหนใหญ่กว่าอันไหนเล็กกว่าอันนี้จะใหญ่กว่านะครับเพราะว่าหม้อแปลงมันจะใหญ่มากเพราะว่าเพื่อจะได้กระแสที่เยอะเนี่ยขึ้นอยู่กับหม้อแปลงอย่างเดียวเลยมันก็เลยจะใหญ่ ส่วนตัวนี้กระแสมากๆเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับวงจรของมันนะครับส่วนหม้อแปลงเนี่ยมันเล็กกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่า จุดประสงค์ของทำ power supply แบบ switching เนี่ยเขาก็ต้องการให้มันเล็กลงอยู่แล้วนะครับก็ต้องการให้มันเล็กลงอยู่แล้วต้องการให้ลดข้อจำกัดของหม้อแปลงโอเคหม้อแปลงมันยิ่งกระแสมากยิ่งต้องใหญ่ใช่ไหมยิ่งแรงดันมากยิ่งต้องใหญ่อ่ะถ้างั้น ทำไงได้บ้างให้มันสามารถที่จะเล็กลงมาได้อ๋อถ้างั้นปรับแรงดัน ปรับความถี่ได้ไหมเพราะความถี่ไม่ได้มีผลต่อแรงดันกระแสตรงอะไรอย่างนี้สุดท้ายแล้วเราไม่ได้ต้องการความถี่ถ้างั้นเขาก็เลยแปลงความถี่เพื่อจะให้ความถี่มันสูงขึ้นแล้วก็ทำให้เป็นวงจรแบบ switching นะครับก็คือสามารถทำให้มันย่อขนาดให้มันเล็กลงมาได้นั่นเองนะครับทีนี้เพื่อที่เราจะได้ซ่อมหรือว่าเข้าใจหลักการทำงานของวงจรแบบ switching ได้มากขึ้นนะครับเราสามารถเอาไปซ่อมกับ switching ที่เสียอยู่ที่บ้านได้อะไรอย่างนี้หรือไม่ก็เราอยากจะผลิตเองก็ได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะแชร์หลักการทำงานของมันแบบคร่าวๆนะครับซึ่งก็เราจะมีขั้นตอนการทำงานของ switching อยู่นะครับว่ามันมีขั้นตอนยังไงแบบง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับก็คือไฟ220นะครับเข้ามาเป็นไฟกระแสตรงเป็นไฟกระแสสลับนะครับเป็นไฟ220ไฟบ้านของเรานี่แหละครับ220 โวลต์เข้าไปในวงจรนะครับขั้นตอนแรกเลยของวงจรนะครับเนี่ยไฟ220นะครับเข้ามาปุ๊บผ่านไดโอด bridge เลยนะครับผ่านทำการ rectifier เลยนะครับเราจะเขียนว่า ตรงขั้นตอนนี้ก็คือทำการ rectifier นะครับประมาณนี้ทีนี้สัญญาณ ไฟ220นะครับไฟบ้าน220เวลามันเข้าสัญญาณมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับสัญญาณจะเป็นอย่างนี้แล้วทีนี้พอผ่านวงจร rectifier ผ่านวงจรตรงนี้นะครับแล้วก็ ผ่านคาปาด้วยนะครับผ่านคาปาซิสเตอร์ด้วยมันก็จะเป็นสัญญาณอย่างนี้เป็นสัญญาณกระแสตรงครับประมาณนี้เป็นสัญญาณกระแสตรงแต่สัญญาณกระแสตรงตรงนี้เราเห็นว่าเอ้ยมันเป็นสัญญาณกระแสตรงแล้วมันปลอดภัยละมันยังไม่ปลอดภัยนะครับมันยังเป็นกระแสตรงก็จริงแต่มันยังเป็นกระแสตรงที่แรงดันสูงอยู่ซึ่งถ้าเราไปโดนช็อตเนี่ยมันสะดุ้งเลยนะฮะ <laughs> แขนหักได้นะ <laughs> ประมาณนั้นอันนี้ก็คือแรงดันจะอยู่ประมาณ220เหมือนเดิมนะครับโดยประมาณนะแต่ว่าถ้ามันแปลงออกมาแล้วอาจจะเพิ่มมาเป็น300ก็ได้นะครับแล้วแต่สูตรนะครับโอเคก็คือยังเป็นแรงดันที่สูงอยู่นะครับทีนี้พอเป็นแรงดันที่สูงอยู่เขาทำไงต่อครับเหตุผลที่เขาต้องการที่จะแปลงให้เป็นแรงดันกระแสตรงก่อนเพื่อจะเอามาควบคุมความถี่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ converter นะครับคือวงจรควบคุมความถี่นั่นเองนะครับเป็นวงจรทำให้กระแสแปลงเป็นตัวแปลงจากกระแสตรงเนี่ยให้มันเป็น กระแสสลับอีกทีหนึ่งแต่เป็นกระแสสลับที่มีความถี่สูงนะครับอันนี้แค่50 เฮิรตซ์นะอันนี้จะแค่50 เฮิรตซ์ อันนี้คือความถี่แค่50 เฮิรตซ์แต่ถ้าผ่านวงจร converter แล้วเนี่ยนี่ครับมันจะเป็นสัญญาณแบบนี้มีความถี่สูงมากนะครับความถี่จะอยู่ประมาณหลักหมื่นนะครับอาจจะตั้งแต่ 30,000 กิโลเฮิรตซ์จนถึง100 กิโลเฮิรตซ์อันนี้ขึ้นอยู่กับวงจรที่เขาออกแบบมานะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เขาใช้แล้วก็ IC ตัวนี้ที่จะควบคุมมันว่ามันจะจ่ายอุณหความถี่ไปที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับแต่จะเป็นความถี่ที่สูงมากนะครับก็คือเป็นความถี่สูง30 กิโลเฮิรตซ์หรือว่า 30,000 เฮิรตซ์ซึ่งแตกต่างกันเลยนะครับจาก50 เฮิรตซ์เป็น30 กิโลเฮิรตซ์จาก50 เฮิรตซ์เป็น 30,000 เฮิรตซ์ต่างกันมากทีนี้พอความถี่มันสูงขึ้นนะครับก็จะทำให้ หม้อแปลงของเรานะครับสามารถที่จะไม่จำเป็นต้องพันขดลวดหลายรอบก็ได้มันก็สามารถที่จะ ถ่ายโอนแรงดันอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยได้ที่แรงดันสูงได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่จำเป็นต้องเลือกพันหม้อแปลงให้มันหลายขดเหมือนหม้อแปลงธรรมดานะครับก็สามารถที่จะใช้หม้อแปลงที่ขดน้อยๆก็ได้นะครับแต่ใช้เส้นที่มันลวดใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะรองรับกระแสที่มากขึ้นนะครับก็จะออกมาก็เลยจะทำให้เราสามารถที่จะใช้หม้อแปลงขนาดเล็กโดยที่สามารถขยายสามารถแปลงแรงดันแล้วก็กระแสได้เยอะได้นะครับโดยที่หม้อแปลงไม่ใหญ่เลยหม้อแปลงเล็กมากแต่สามารถแปลงได้เยอะอะไรอย่างนี้นะครับก็เนื่องจากที่ว่ามันแปลงด้วยความถี่สูงนั่นเองนะครับ ทีนี้พอออกมานะครับก็จะผ่านตัวหม้อแปลง นะครับ ตรงนี้จะไม่ใช่หม้อแปลงแบบนี้แล้วนะครับจะคนละอย่างกับหม้อแปลงตัวนี้ละแต่จะเป็นหม้อแปลงความถี่สูงนะครับก็คือหม้อแปลงตัวนี้นะครับ หม้อแปลงความถี่สูงนี้ก็จะรองรับความถี่สูงนั่นเองนะครับจะเกิดความร้อนน้อยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผ่านหม้อแปลงนะครับ แล้วก็ออกมา rectifier อีกรอบ rectifier อีกรอบ เพราะว่าสัญญาณกระแสสลับออกมาผ่านหม้อแปลงก็ยังเป็นกระแสสลับอยู่ก็ต้องผ่านการ rectifier อีกรอบเพื่อให้มันเป็นกระแสตรงแล้วเอาไปใช้งานนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ ตัวหม้อแปลงตัว switching ของเราเนี่ยมันค่อนข้าง มีการ sensitive มากนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝั่ง การใช้กระแสเนี่ยมันใช้กระแสผิดปกติ หรือว่าสูงเกินไปเนี่ยตัวนี้ก็จะจ่ายกระแสได้สูงเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ตัว MOSFET เนี่ยมันเสียได้นะครับ มันเสียได้พอมันเสียปุ๊บมันก็จะลามไปจนถึงตัวไดโอดไดโอดจะเสียด้วยแล้วก็ฟิวส์ก็จะขาดเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมสอนซ่อมนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวไดโอดตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆ มันช็อตที่ตัวไดโอด rectifier ตรง output นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็เลยในเมื่อมันมีการ sensitive มากๆนะครับ มันก็ต้องมีการตรวจสอบ output อยู่ตลอดเวลานะครับ ก็คือพอเวลาออกมาจากหม้อแปลงมันก็จะทำการควบคุม converter ด้วยว่า มีการใช้กระแสสูงไหม ถ้าสูงมันก็จะลดการปล่อยกระแส ลงมาหน่อย เพื่อควบคุมให้มันคงที่ที่สุดเท่าที่มันจะควบคุมได้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะเรียกว่า control output นะครับประมาณนี้ ก็จะเป็นหน้าที่ของ converter เหมือนกันนะครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับของ switching ก็คือจะมีความแตกต่างกับแบบ power supply ทั่วไปตรงที่ว่าแบบ switching นะครับ มันจะทำการทำไฟบ้านของเราที่เป็นกระแสสลับให้เป็นกระแสตรงก่อน เพื่อควบคุม ความถี่อีกครั้งนะครับ ให้เป็นความถี่สูงนะครับ ความถี่สูงแบบนี้ แล้วก็เอามาขยายผ่านหม้อแปลงความถี่สูง เราก็จะสามารถที่จะใช้หม้อแปลงขนาดเล็กได้นะครับ มันก็จะทำให้ไอตัว power supply ของเราเนี่ยเล็กลงจากเดิมเยอะเลยนะครับ อันนี้คือหลักการทำงานของ power supply แบบ switching นะครับ ก็คือจะเป็นการทำให้มันมีการ switching อยู่ตลอดเวลานะครับ ด้วยความถี่สูงนะครับ เพื่อให้มันสามารถที่จะแปลงไฟได้ โดยที่ใช้หม้อแปลงขนาดเล็กได้นะครับ เหตุผลหลักๆ คือมันพยายามที่จะใช้หม้อแปลงให้เล็กลงนะครับ โดยที่ประสิทธิภาพยังเท่าเดิมนะครับ นี่ก็เลย เป็นสาเหตุที่จะเกิดวิธีการแบบ switching เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูเพื่อว่าเป็นแนวทางในการซ่อมนะครับ ในการซ่อม switching แบบคร่าวๆนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะตรวจสอบได้เลยนะครับ ว่าสัญญาณแต่ละช่วงเนี่ยมันเป็นตรงไหนบ้างนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ก็คือเหมือน ตรงนี้นะครับ อันนี้คือไฟ 220 นะครับ อยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลากชี้ต่อประมาณนี้ ทีนี้ Rectifier อยู่ตรงไหนก็คือตรงนี้นะครับโอเคตรงนี้ สัญญาณที่ออกมาเราจะเปรียบเทียบก็คือตรงนี้กับตรงนี้ก็ได้นะครับเส้นนี้กับเส้นนี้ ถ้าเราใช้มิเตอร์วัดแล้วระหว่างขั้ว2ขั้วนี้นะครับ เอามิเตอร์มาวัดแล้วก็สัญญาณมันไม่เป็นแบบนี้นะครับอาจจะสัญญาณยังเป็นกระแสสลับอยู่ซึดซึดยังเป็นกระแสสลับอยู่ไดโอดอาจจะเสียนะครับไดโอดอาจจะเสียหรือไม่ก็สัญญาณยังเป็นกระแสสลับแต่ยังเป็นกระแสสลับแบบยังเป็นกระแสตรงนะครับแต่เป็นกระแสตรงแบบขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ก็เป็นที่คาปาซิเตอร์ตัวนี้มันเสื่อมสภาพนะครับก็เป็นไปได้นะครับทีนี้ตรงความถี่ตรงนี้นะครับอันนี้อาจจะต้องใช้อุปกรณ์ probe หรืออะไรที่ scope หรือว่าอะไรที่มันสามารถที่จะวัดได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นความถี่ที่เข้ามาในนี้นะครับความถี่ที่จะจ่ายให้กับตัวหม้อแปลงตัวนี้เนี่ยจะต้องเป็นความถี่สูงนะครับก็จะใช้เป็นตัวนี้ซึ่งก็ เราก็อาจจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการวัดนะครับแต่ถ้าเราไม่อยากวัดเราอาจจะถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็วัดแค่เฉพาะตัวนี้ก็ได้นะครับว่ามันช็อตหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็ วัดตัวหม้อแปลงนะครับว่ามันมีการขาดอะไรนี้หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับโอเคส่วน IC ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วก็มีเสียบ้างนะครับแต่ก่อนที่มันจะเสียบางตัวมันไม่มีบางตัวคือ IC ตัวนี้ควบคุมความถี่เข้าหม้อแปลงโดยตรงนะครับก็ มันก็จะทำให้ตัว IC ตัวนี้เสียได้เลยแต่ถ้าแบบวงจรนี้นะครับมันควบคุมผ่าน MOSFET นะครับซึ่ง เวลาเกิดปัญหาอะไรเนี่ย MOSFET จะเสียก่อนนะครับก่อน IC ตัวนี้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงถ้าเป็นวงจรแบบนี้นะครับโอเคก็เราจะเห็นได้ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า power supply แบบธรรมดานะครับก็คือแบบนี้นะครับหรือจะเป็นแบบนี้หรือจะเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าโอเคไม่มีตัวอย่างนะ <laughs> โอเคกับอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเป็นแบบ switching นะครับก็คือจะเป็นแบบนี้ แบบที่ชาร์จมือถือของเราหรือจะเป็นแบบนี้นะครับแบบ switching ที่เราใช้ต่อกับ LED อะไรอย่างนี้หรือจะเป็นแบบนี้ที่เราใช้กับ Arduino นี่ครับก็จะเห็นได้ว่ามันมีกลไกที่แตกต่างกันตรงที่ความถี่นะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นหม้อแปลงทั่วไปนะครับไม่ได้รองรับความถี่สูงจะเป็นหม้อแปลงที่รองรับแค่ความถี่ไฟบ้านนะครับแค่ 50 เฮิรตซ์ซึ่งข้อเสียของมันคือตัวใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักนะครับแต่ข้อดีของมันนะครับคือมันเสียยากนะครับมันไม่ได้ sensitive เหมือนแบบ switching แบบหม้อแปลงตัวนี้ถือว่าทนมากนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการใช้กระแสเกินประสิทธิภาพของมันมันจะยังไม่เป็นไรมันยังสามารถที่จะใช้งานต่อได้เรื่อยๆแต่ตัวมันจะร้อนอยู่เรื่อยๆนะครับพอมันร้อนมากๆมันก็จะเสียซึ่งก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับที่มันจะเสียซึ่งแตกต่างจากแบบ switching นะครับแบบ switching เนี่ยถ้ามันมีการใช้กระแสเกินอยู่เมื่อไหร่เนี่ยถ้าบางตัวที่ไม่มีอุปกรณ์วงจร safety ภายในตัวมันเนี่ยมันก็จะขาดเสียไปเลยนะครับแค่เสี้ยววิถ้ามีการเกินกระแสเกินเท่าไหร่มันก็จะเสียเลยแต่ถ้าบางตัวบางอุปกรณ์ มีระบบ safety มันก็จะตัดการทำงานนะครับ อย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้ามันตัดการทำงานบ่อยๆ มันก็เสียเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัว switching เนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน sensitive มากนะครับ เสียง่ายมาก แต่มันก็มีข้อดีตรงที่เนี่ยมันเล็กกว่า มันเบากว่านะครับ แล้วเวลาเสียก็ค่อนข้างที่จะซ่อมยากมากๆ <laughs> นะครับ ต้องมาหาอุปกรณ์ ต้องมาดู ต้องมาไล่ดูอุปกรณ์ข้างในนะครับ ซึ่งที่ผมได้แชร์วงจรมันเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการ ซ่อมนะครับ ในการไล่การทำงานของมันนะครับ เพื่อที่เราจะได้ซ่อมได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมได้ไปอ่านมา แล้วก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ถือว่าช่องนี้ผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ มีความรู้อะไรก็อยากพยายามที่จะแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กัน ตลอดเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ